คุณน้องปอยค่ะปรบมือดังๆให้น้องปอยค่ะ
Okay, guys, this is your chance of a lifetime to earn on a billion dollar business. There will be no second chance like this. That's the only chance in your life you will get.
ทุกคนคะนี่คือโอกาสเดียวเท่านั้นที่คุณจะมีโอกาสรับรายได้จากเม็ดเงินมหาศาลกว่าพันล้านเหรียญต่อเดือนหากคุณพลาดโอกาสนี้แล้วคุณจะพลาดไปตลอดชีวิตชั่วลูกชั่วหลานเช่นกันค่ะ
Okay?
ดีไหมคะ
Do you believe in this chance?
คุณอยากจะหลุดโอกาสนี้หรือคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของการรับรายได้ครั้งนี้คะ
Who of you will have guests tomorrow?
วันนี้ใครในห้องนี้ค่ะที่จะมีเชิญแขกในวันพรุ่งนี้เราจะมีงานอีกวันหนึ่งเราจัดงาน โอ พี พี สำหรับคนทั่วไปที่สนใจ Shopwithme ใครจะเชิญคนมุ่งผู้มุ่งหวังมาร่วมในงานพรุ่งนี้บ้างขอมือหน่อยค่ะ
Okay, who of you will bring three guests or more?
ไหนใครมีคนที่มาเชิญมาร่วมงานพรุ่งนี้มากกว่าสามคนคะ
Ah, who of you will bring five guests or more?
ใครที่จะมามากกว่าห้าคนในวันพรุ่งนี้คะ
Ah, if I would be you, I would run Sukhumvit Road up and down, bring twenty guests tomorrow. You know why?
ดัง
Because every guest is a potential director, the next eagle in your business.
ดังนั้นวันนี้คุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะเชิญแขกหรือพาคนเข้ามาร่วมงานกิจกรรมเราแบบนี้ให้มากที่สุดเพราะการมีแขกหรือการเชิญคนใหม่เข้ามามันคือโอกาสจริงๆมันคือโอกาสที่มีตัวตนที่เป็นไปได้ที่คุณจะสร้าง director สร้าง chairman จากคนเหล่านั้นดังนั้นอย่าหยุดนิ่งหรืออย่าอยู่เฉยกับการเชิญชวนคนเข้าสู่งานในวันพรุ่งนี้ค่ะ
Jack Ma was an English teacher from a simple family. And because of the shares of Alibaba, he's one of the richest men in China with hundreds of billions of dollars.
แจ็คมาเป็นแค่ครูสอนภาษาอังกฤษเป็นไกด์นำเที่ยวท่องเที่ยวเท่านั้นเองแต่ยังสามารถเปลี่ยนชีวิตเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกได้นี่คือโอกาสแบบนี้กับการเป็นหุ้นส่วนธุรกิจที่เติบโตแบบนี้ล่ะค่ะ
You have the chance to get shares of the company for free. You don't even pay them. No risk for you. I will hand them over in a golden envelope for free to you. All you do is you work hard for eight months and make a good rank.
ดังนั้นวันนี้การเป็นหุ้นส่วนผู้ร่วมก่อตั้งกับ Shopwithme ตั้งแต่ Director จี พี Chairman คุณได้หุ้นส่วนแบบฟรีๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าหุ้นแต่เพราะการช่วยเราขยาย เอ ไอ และคุณจะได้รับรายได้จากการปันผลในฐานะหุ้นส่วนตลอดปีต่อไปชั่วลูกชั่วหลานนี่คือสิ่งที่บริษัทให้คุณฟรีๆค่ะ
So make a decision how much shares do you want? one percent, two percent, three percent, four percent. How much do you want from our pool of customers all over the world? What rank, what percentage do you want?
นี่คือคุณต้องตัดสินใจและเลือกแล้วล่ะค่ะว่าคุณจะรองรับรายได้จากการเป็นหุ้นส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ จากการรับรายได้จากคนทั่วโลกเบอร์ไหนอยู่ที่คุณต้องตัดสินใจเลือกอะไรคะ
Guys, a little bit more energy when your royal counterpart is asking you, Who wants to have founder shares, my friends?
กูอยากได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์สูงสุดคะ
Okay, maybe one share like this.
สงสัยได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะตอนนี้
Okay, this you have in your slides. Okay, you can also take a photo. You need to have a plan.
ทุกคนถ่ายรูปไว้ได้ค่ะ
I make you, I make you this plan for the next eight months, May, June, July, September, November, December. You see exactly what volume you need to become a chairman founder. What volume you need to become a chairman president founder. What volume every month you need to become. So you have the plan here. Just make a copy of that plan and then follow that plan month by month, and you go to the top.
นี่คือสิ่งที่คุณต้องวางแผน เพราะการทำงานต้องมีแผน แผนคือการ จี พี เอส ที่ทำให้คุณสำเร็จ วันนี้พฤษภาคมเมษายน คุณโฟกัสเลยค่ะ เป็น ไอ เอส ซี หากคุณอยากเป็น chairman ภายในสิ้นปี คุณต้องวางแผนในการรับคอมมิชชั่น สองเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้เวลานี้ เป็น director ภายในมิถุนายน แต่ถ้าหากคุณอยากได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Chairman President คุณก็วางแผนในการขึ้นตำแหน่ง จี พี ภายในมิถุนายน และไปต่อในแต่ละเดือน คุณสามารถรับรายได้ตามเปอร์เซ็นต์และตามตำแหน่ง ตามนี้ทุกคนถ่ายรูปไปได้เลยนะคะ
So if, if you're new, you can go international success coach in May, director in June, and then you go chairman till December. So even for the new people, chairman is still possible.
นี่คือคนใหม่ก็ยังสามารถเป็นตำแหน่งเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันขอให้เขาเห็นโอกาส แต่เขาจะไม่สามารถเห็นโอกาสเลย ถ้าไม่ได้รับการเปิดโอกาสจากพวกเราในการแบ่งปันให้เขามาร่วมกิจกรรม และวันนี้คุณสามารถเป็น director หรือวางแผนการเป็น ไอ เอส ซี เดือนก่อน คุณสามารถขึ้นตำแหน่งต่างๆได้ เพราะนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำและเห็นภาพจริงสำเร็จจริงกับตำแหน่งต่างๆตามนี้ค่ะ
But look at this, if you make the director already in May, not in June, because you work hard, it's triple the money and nearly double the shares. So it's, it makes, it makes sense. You, the, the founder shares are not distributed here. The decision is made in May and in June. You take massive action these two months, you go like an eagle. You take no action, you fall like a chicken. You choose.
นี่คือคุณต้องเลือกแล้วค่ะ คุณลงมือทำแบบ eagle คุณเสริมพลังเข้าไปทำแบบเต็มที่ คุณรับรายได้สองเท่ากว่าการเป็นแค่เป็น chairman จากการเป็น chairman president คุณสามารถรับรายได้เท่าตัวหรือมากกว่า ดังนั้นเลือกเอาค่ะว่าคุณอยากรับรายได้แบบไหน อย่าอยากจะได้อย่างเดียวแต่คุณต้องทำตามนั้นด้วย นี่คือสิ่งชีวิตคุณผลลัพธ์ก็เป็นของคุณ โฟกัสและทำตามวิธีการนี้วางแผนแบบนี้หรือทำได้มากกว่าค่ะ
And for the big eagles in the room, you go chairman in May or requalified chairman in May. You can go chairman crown, make fifty million baht this year. Or you make a chairman president in June, You go royal and you make hundred million baht this year. Or you make chairman ambassador in May, you go very, very high, and you go white grand royal and you make five hundred million baht this year plus four point seven five percent founder. So there's big money on the table. If you're ready to take action, you can collect as much as you can.
นี่คือโอกาสเดียวจริงๆกับการเป็นหุ้นส่วนธุรกิจขนาดใหญ่ระดับโลกค่ะ บอกแล้วค่ะ ถ้าคุณหลุดโอกาสนี้คุณจะพลาดไปตลอดชีวิต และคุณจะเสียดายไปทั้งชีวิต เพราะวันนี้หากคุณอยากมี ห้าสิบ ล้านของค่าคอมมิชชั่นในปลายปีนี้ คุณเป็นคอ Crown Ambassador สี่เปอร์เซ็นต์ หากคุณอยากได้หลักร้อยล้านหรือเท่าตัว คุณเป็น Royal Crown Ambassador นี่แค่ค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำเท่านั้น และคุณอยากเป็นตำแหน่งสูงสุดของ Shopwithme ห้าร้อย ล้าน ในสิ้นปีนี้จากค่าคอมมิชชั่น คุณสามารถเกิดขึ้นได้ เราวันนี้เรารู้วิธีการ วันนี้คุณต้องเรียนหลายสิบปี กว่าคุณจะจบมาปริญญาตรีแล้วกลับไปทำงานเริ่มต้นที่ หมื่นห้าพัน คุณยังทำมันได้เลย คุณยังอุตส่าห์เรียนตั้งหลาย ยี่สิบ ปี แต่วันนี้ทำอีกแค่ แปด เดือนจากนี้จนถึงสิ้นปี เงินเหล่านี้จะอยู่ในกระเป๋าคุณยังไม่รวม founder ปันผล สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดสองห้า หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ เลือกเอานี่คือผลลัพธ์ในชีวิตคุณค่ะ
Yeah, the question is, are you ready to give one thousand percent for eight months? It will be a tough road, it will not be easy. You will be working when others go to the cinema, they go drinking beer, you make presentation. Sometimes I'm so tired, I sleep with my face on my laptop because I didn't sleep for some days. I don't shower, I don't shave, it doesn't matter. Because this is the only year that counts. This year you go founder or you do not go founder.
ดังนั้นวันนี้เราเหลือเวลาปีนี้ปีเดียวที่จะสามารถขึ้นตำแหน่งได้รับรายได้อย่างบ้าคลั่งกับธุรกิจที่เติบโตกว่า พันเปอร์เซ็นต์ เป็นคลื่นลูกใหม่คนแห่งยุคในการสร้างรายได้รวมถึงประกอบธุรกิจดังนั้นคุณต้องรีบตัดสินใจแล้วล่ะค่ะอย่าสูญเสียเวลา อย่าเอาเวลาของคุณตลอดทั้งชีวิต ไปจมอยู่กับการทำรายได้ที่ใช้มาใช้ไปเดี๋ยวก็หมด วันนี้มามุ่งมั่นตั้งใจเป็น founder กับ Shopwithme โดยการสร้างอิสรภาพชีวิตตลอดชั่วลูกชั่วหลาน กับการตัดสินใจเป็น founder ตำแหน่งสูงสุดใน Shopwithme ในอีก แปด เดือนนี้ทำอย่างบ้าคลั่ง มันไม่ตายหรอกค่ะ แต่ถ้าไม่รวยคุณจะตายค่ะ ดังนั้นมารวยกับ Shopwithme โดยการเป็น founder ดีหรือดีคะ
Ah, thank you. So who of you is ready to go all in one thousand percent to have a life of freedom for the rest of your life?
ใครอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตกับการธุรกิจที่เติบโตกว่า พันเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนชีวิตจากติดลบเป็นติดรวยด้วย Shopwithme ไปตลอดชั่วลูกชั่วหลาน ขอเสียงหน่อยค่ะ
Ah, that's my team. Thank you. All right. So this is your chance. And tell you one thing. Maybe you look back and say, oh, twenty years, no success. Don't look back. Don't look back. Only Focus in the future. You cannot look back and focus in the future at the same time. And let me tell you one thing. With the right business, with the right strategy, six months can change your total life. You can have in six months more success than other people have in forty years. It's possible.
คุณคนคะ วันนี้อดีตที่มันผ่านไปแล้วอย่าไปใส่ใจสนใจกับมันเยอะเอามันเป็นประสบการณ์และเรียนรู้ แต่วันนี้คุณต้องเติบโต หก เดือนเท่านั้นเอง ถ้าคุณขยันถูกที่ถูกธุรกิจ และเข้าสู่ธุรกิจถูกเวลา วันนี้ Shopwithme มาถึงบ้านคุณแล้วค่ะ วันนี้คุณอดทน หก เดือนจากนี้ คุณจะสามารถสร้างรายได้มากกว่าทุกธุรกิจ มากกว่าทุกอาชีพ ที่คุณสร้างมาเป็น สี่ห้า ปี แต่ หก เดือนจากนี้คุณจะเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่แค่ หก เดือนจากนี้ คุณจะรับรายได้จากการทำงานหนักๆ หก เดือนจากนี้ ชั่วลูกชั่วหลานสบายไปตลอดชาติ ตลอดชีวิต ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้และเกิดขึ้นแล้วใน Shopwithme ค่ะ
Yeah, and work with people that want to go founder. You have three directors that want to go founder, you will be chairman automatically. You promote three chairmen, you're gonna be chairman president. You promote thirty chairmen, you're gonna be a royal crown. It is your team that makes your success, not yourself. The more leaders you have running for founder, the higher you fly.
ดังนั้นวันนี้โฟกัสเป้าหมายใหญ่ทำใหญ่ action ใหญ่ คุณสร้าง leader สร้างผู้นำของคุณให้ขึ้นตำแหน่งสูงที่สุด มันก็คือผลประโยชน์ของคุณเช่นเดียวกัน อย่าลืมนะว่าธุรกิจ Shopwithme โอกาสที่คุณสำเร็จคือทีมสำเร็จ คุณสร้างทีมงานให้สำเร็จ ความสำเร็จก็เป็นของคุณเช่นกัน ยิ่งตำแหน่งสูงที่สุดที่คุณสร้างให้ทีมงานของคุณไปถึงหรือเป็น คุณก็ได้รับผลประโยชน์สูงสุดตามนั้นเช่นกันค่ะ
Yes, absolutely powerful. And this is what Steve Jobs said. He said, it is not the normal people in the box. It's the crazy people, the eagles that change the world. If you believe you can do it, it will happen. If you can't believe you cannot do it, also it will not happen. Whatever you believe will become true. So start believing in Take Massive Action, and you will break through. You will have a life full of freedom as a top founder of Shopwithme.
ค่ะทุกคนคะวันนี้คนที่โดนกล่าวหาว่าสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ส่วนใหญ่เขาจะถูกกล่าวว่าเป็นคนบ้าแต่ความบ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากปากคนคนที่ประสบความสำเร็จเขามีจินตนาการมีความฝันและเขากล้าทำสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงและทำให้มันเกิดขึ้นจริงดังนั้นวันนี้คุณต้องกล้าค่ะกล้าที่จะมองคนตราหน้าว่าเราบ้ากล้าที่ทำให้คนดูถูกว่าเราหลงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่บ้าแล้วรวยรวยกับธุรกิจ Shopwithme ทำให้มันเป็นเปิดเป็นผลลัพธ์มากขึ้นความรวยมันจะเกิดกับคนที่ทำอย่างบ้าคลั่ง Massive Action คือการทำอย่างทุ่มเทเต็มที่ทำให้มันสุดขีดเลยค่ะแล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อความสำเร็จเกิดขึ้นคนที่ว่าเราบ้าเขาบ้ากว่าเราเพราะเขายังบ้ากับความจนแต่พวกเราบ้าแล้วรวยดีไหมคะ
Ah, you see what Steve Jobs is saying. You need one thing. Du musst Mut haben. You have to be brave. You have to be brave. Don't be shy. Shy makes you poor. Be brave. Start believing. Start taking action, and everything is possible.
ทุกคนคะ คนที่สามารถทำเป็นคนสำเร็จและกล้าจะออกนอกกรอบหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้เขาต้องกล้าค่ะกล้ากับกลัวต่างกันแค่ไม้โทกับไม้อ้วสระอ้วกับสระอ้านะคะดังนั้นวันนี้เราต้องกล้าในการกล้าหาญในการใช้ชีวิตของเรา กล้าหาญในการตัดสินใจเป็นคนสำเร็จ กล้าหาญในการลงมือทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ เพราะคนส่วนใหญ่มันจนอยู่นั่นเอง ดังนั้นกล้าตัดสินใจเป็นคนรวยซะรวยด้วยอะไรคะ
Ah, thank you. This is the planning. You can plan this tonight, not now. You plan this tonight with your sponsor, okay? Three legs. What is the rank and the volume in each leg? What rank you do? How many first line? Remember, first line, pool qualification you want to do, and how many people you bring for the next event as a promotion. If you fill this out and follow your plan and you work hard, I promise you, you will be top founder.
อ่าทุกคนคะ หลายคนได้รับแจกจากทางบริษัทเรียบร้อยแล้ว เป็นแผนการค่ะ เป็นการวางแผนทำงาน ถ้าคุณมีแผน คุณก็จะทำงานได้ตามเป้า วันนี้คนส่วนใหญ่ไม่มีแผนนะคะ ดังนั้นวันนี้เราออกไปลองไปทำได้เลยค่ะ เขียนแผนของคุณในแต่ละสายงานในแต่ละเดือนจากนี้เป็นต้นไป เขียนไปตามนี้รวมถึงทุกอย่างเพื่อเป็นการใดเป็นเส้นทางเป็นเข็มทิศในการกำหนดความสำเร็จพิชิตความสำเร็จกับ Shopwithme เราคาดหวังว่าถ้าคุณมีแผนงานและคุณทำได้ตามเป้านั้น คุณจะเติบโตใน Shopwithme และตำแหน่งดีๆสูงสุดสำเร็จสูงสุดเกิดขึ้นแน่ๆโฟกัสค่ะ
Part of being brave is giving a commitment. Commitment is saying openly, this is my goal. That's what we want to do right now.
ดังนั้นสิ่งที่สุดท้ายที่คุณคริสเตียนจะให้พวกเราก็คือ ดังนั้นวันนี้การลงมือทำการแบ่งปันสิ่งดีๆ มันต้องมี commitment หรือพันธสัญญาร่วมกัน คุณคริสเตียนมีเรื่องสัญญา พันธสัญญาพันธกิจกับพวกเรา พวกเราก็ต้องมีพันธกิจกับบริษัทและตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ
So the highest position is Royal Crown Ambassador rank, Montira rank. Who, this is hard work. This is the toughest goal you can have. You will work twenty hours every day. If you're ready to work like this and to be Royal Crown Ambassador founder till December, come on stage and say your name so I know who will be our Royal Crown Ambassador founders of Thailand.
แน่นอนทุกคนนะคะ วันนี้หากคุณอยากประสบความสำเร็จยกตัวอย่างเช่นตำแหน่ง Royal Crown Ambassador คุณกล้าพอไหมคะ กล้าพอไหมคะที่จะทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อหนึ่งวันกับ Shopwithme กล้าพอไหมคะที่จะรับความสำเร็จ และวันนี้หากคุณฝันแบบนี้ คุณกล้า คุณก็จะโดนประกาศตำแหน่งสูงสุดในบน stage ในบนเวที รับความสำเร็จอย่างมากมายกับ Shopwithme ในปลายปีนี้ คุณกล้าไหมคะที่จะฝันใหญ่และทำใหญ่กล้าไหมคะ
Okay, who's ready for Royal? Only who's really serious. Who's serious for Royal Crown Ambassador?
ใครซีเรียสและทุ่มเทและคาดหวังว่าฉันอยากเป็นคนตำแหน่งนี้ฉันจะทำมันให้ได้ค่ะ
Raise your hand. Come on stage, come on stage.
ขึ้นมาข้าง บนเลยค่ะ
Royal Crown Ambassador, come on stage.
ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะใครอยาก เป็น Royal Crown ค่ะ
Royal Crown Ambassador, come on stage.
ขึ้นมาบนเวทีกล้าที่จะตัดสินใจ
Royal,
ค่ะ
these are the crazy people, but serious, only the serious, only the serious.
ขึ้นมา เลยค่ะ ซีเรียสเลยนะคะอยากเป็น
Not everybody, not everybody, only the serious royal.
จริงๆเลย ซีเรียสนะคะไม่ใช่แค่ สักแต่ว่าอยากเป็น
You, you are, you are on stage, I take you serious.
นะ
I will call you personally every morning.
อ่า แน่นอนค่ะคุณคริสเตียนจะโทรปลุกคุณตั้งแต่เช้าเลยนะใครซีเรียสโอ้โหทุกคนเลย ค่ะซีเรียส
Uh, that's what I love about Thailand, everybody else here.
ทุกคนเลยค่ะซีเรียสเลยนะ
<laughs> Only royal, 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 royal crown.
Royal Crown นะ
It's only royal.
Royal Crown นะคะอ่า
Okay. Yeah, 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 yeah. Okay, photo of the royal crown, please.
มามาถ่ายรูป Royal Crown เต็มเวทีเลยนะคะ
Ah, royal crown, okay.
โอ้คุณแนนดีใจมากเลยนะมี Royal Crown เต็มเวทีอ่ามาเลยค่ะ Royal Crown ที่รักกับมาเลยค่ะมาเลยค่ะนะคะ
Okay, now all the chairmen can come.
อ่า
Royal Crown, chairman, chairman, everybody can come.
Chairman ทุกคน ขึ้นมาได้เลยค่ะใครอยากเป็น chairman ก็ขึ้นมาได้นะอ่า
Okay, wait, now we make video and we say, Royal Crown, founder, Royal Crown, founder, Royal Crown, founder, and then Thailand!
อ่า
Okay, okay. Video.
ห้าสี่สามสอง
Royal Crown Founder
Royal Crown, founder, Royal Crown, founder, Royal Crown, founder, Thailand!
Royal Crown Founder Royal Crown Founder Yes
Yes! Yes!
โอเคสุดยอดมากๆเลยค่ะ
Woohoo! I'm proud of you! See you tomorrow! Thank you so much!
เจอกันพรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณทุกคนนะ
See you tomorrow! See you tomorrow! See you tomorrow!
ส่งต่อความเป็น
See you tomorrow! Yes!
ส่งต่อความเป็น Royal Crown อ่ะ
Royal Crown go on, everybody! Yes!
สุดยอดมากๆเลยนะสุดยอดมากๆเลยนะเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยนะเชิญคนใหม่มาเยอะๆนะพรุ่งนี้เจอกันในวันพรุ่งนี้ขอบคุณคุณคริสเตียนขอบคุณทุกคนและวันนี้
Thank you. Thank you so much. See you tomorrow. Thank you, Montira.
ขอบพระคุณค่ะ
Thank you, everybody. Thank you. Thank you.
Thank you ขอบพระคุณทุกท่านค่ะเจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
You. ขอบคุณครับ Thank you so much.
Thank you ขอบพระคุณค่ะ
Das lieber das.
ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับโค้ชเลยว่ะ แต่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับโค้ชเลย
น้อง
ถ่ายรูป ได้ถ่ายเห็นไหมลงเวทีเรายังไม่ลองลง
ท่านไหนที่ยังไม่ได้ไปสแกนบัตรจอดรถนะครับ ไปสแกนตรงข้างหน้านะครับ เดี๋ยวท่านจะโดนปรับชั่วโมงละ ยี่สิบ ล้านนะครับ ไปสแกนบัตรเลยครับ มีจุดสแกนบัตรก่อนที่จะออกนะฮะ
อันนี้ถุงเสื้อใครอาจารย์หนึ่งเหรอถุงเสื้อใครเนี่ย
ใช่ใช่เอาไป
เอาถือด้วยอ่ะ
มา เออ
นะถือช่วยถือหน่อย
นะเอามาถุงนึงเอามาถุงนึงเอาถุงเขียวมาสิกินไหมแค่เนี้ย
เข้าห้องน้ำ
<laughs> เขาเขาฉลองวันเกิดให้อาจารย์อาจารย์เกิดห้ากรกฎาคม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแต่เก็บของยังไม่หมด
ดรอัศวินพี่สัมภาษณ์ อาจารย์หนึ่งอาจารย์ณสุดา
อาจารย์หนึ่งอาจารย์
ครูพรทิพย์กลับหรือยังคะ
อาจารย์หนึ่ง
ครูพรทิพย์อาจารย์สุชาติกลับยัง อ่ะเดี๋ยวคนที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้มาหามนตรงนี้เพชรมณีด้วยนะ มาหาคุณมนตรงนี้หน่อยนะ ดีคนไม่มีเสียงต้องขออนุญาตใช้ไหม อ่าแม่ติ๋มศิริการนะคะ อ่า หมอตุ๋ยค่ะ อ่าทุกคนที่มีรายชื่อมาตรงนี้แป๊บหนึ่งยูด้วยนะลูกมา อ่าการไทยแลนด์นะ อ่ามามามาใครที่มีรายชื่อต่อไปนี้เดี๋ยวมาเจอคนมนหน่อยมารับอ่างเปาเอาเร็วๆๆๆโอ้โหรีบเลยแม่พอบอกมาอ่างเปานี่รีบเลยนะ รีบเลยกว่าล้มล้มแล้วก็ยังไม่ลุกนะ อ่าเรียงแถวค่ะเรียงแถวหน้ากระดานหน้ากระดอเอ้ยหน้ากระดานค่ะอ่า เรียงแถวทางตอนลึกจากตอนลึกลึกสามค่ะหนึ่งแตกสามลึกสามค่ะตอนลึกสามเข้าใจตอนลึกสามไหมคะ สามแถวสามเข้าสามแถวตอนลึกค่ะ อ่า อ่ามามาอ่า อ่าอ่าอ่าตอนลึกตอนลึกค่ะอากีท่านนะอ่า กดดูก่อนนะโอเค ต้องจูนล่ะจูนอยู่ไหมจูนกลับยัง จูนกลับแล้วเหรอโอเคจูนกลับแล้วโอเค
เอาเกือบลืมเก็บอันนี้
อืม อ่า